วงจรสี เหมือนวงโคจรหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ แต่คือการที่สีกับสีผสมกันจนเป็นสีใหม่ จนครบวงจรนะครับ ผมเลยมีแบบวงจรสีมาอธิบายให้ดูว่ามีสีอะไรบ้าง วงจรสีมีทั้งหมด 3 ขั้น ขั้นที่ 1 มี 3 สี ก็คือสีแดง เหลือง น้ำเงินนะครับ 3 ช่องใหญ่ในสุด ผมให้เป็นพื้นที่ของสีขั้นที่ 1 ผมเริ่มจากระบายสีแดงแล้วกัน ตามด้วยสีเหลือง และสีน้ำเงิน ตอนนี้สีขั้นที่ 1 ของผมก็ครบแล้วนะครับ ต่อไปสามเหลี่ยมเล็ก 3 รูปนี้ ผมให้เป็นพื้นที่สีขั้นที่ 2 ซึ่งเกิดจากสีขั้นที่ 1 ผสมกันนั่นเอง เมื่อระบายในช่อง ผมระบายในช่องที่ติดกันระหว่าง2สีนั้นผสมกันนะครับ ผมขอเริ่มจากสีส้มนะครับ เกิดจากสีแดงผสมกับเหลือง ต่อไปสีเขียว เกิดจากสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน สีสุดท้ายของขั้นที่ 2 คือสีม่วง เกิดจากสีน้ำเงินผสมกับแดง ตอนนี้เหลือช่องว่างอยู่ 6 ช่อง คือช่องสำหรับสีขั้นที่ 3 นะครับ เป็นสีที่เกิดจากสีขั้นที่ 1 และ 2 ผสมกัน ได้เพิ่มมา 6 สี ผมเริ่มจากสีม่วงน้ำเงินแล้วกันนะครับ เกิดจากสีม่วงผสมกับน้ำเงิน ต่อไปสีเขียวน้ำเงิน เกิดจากสีเขียวผสมกับน้ำเงินนะครับ ต่อไปสีเขียวเหลือง เกิดจากสีเขียวผสมกับสีเหลืองนะครับ ต่อไปสีส้มเหลือง เกิดจากสีส้มผสมเหลืองนะครับ ต่อไปสีส้มแดง เกิดจากสีส้มผสมแดง และสีสุดท้ายของวงจรสี คือสีม่วงแดง เกิดจากสีม่วงผสมกับแดงนั่นครับ ตอนนี้สีก็ครบทุกช่องแล้วนะครับ นั่นแปลว่าผมได้สีครบวงจรแล้ว ได้มาทั้งหมด 12 สี แล้วตอนนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและได้ความรู้นะครับ